เจริญทรัพย์ เป็นทายาทเจ้าของแบรนด์ขนมขบเคี้ยวที่เก่าแก่กว่า 3 ทศวรรษ และมีสโลแกนสุดฮิตว่า โก๋แก่มันทุกเม็ด หลังจบการศึกษาระดับปริญญาตรีและโทจากประเทศอังกฤษ เขาได้เข้ามาสานต่องานของบริษัทต่อจากคุณพ่อคุณแม่ ปัจจุบันคุณต้นดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงงานแม่รวยจำกัด รับภาระอันหนักอึ้งในฐานะทายาทคนโต ที่ต้องสานต่อตำนานขนมที่อยู่คู่คนไทยมายาวนาน และด้วยความเป็นคนขบถบวกกับความรักในการทำหนังอย่างถอนตัวไม่ขึ้น คุณต้นจึงผุดค่ายหนังอิสระของตัวเองขึ้นมาในชื่อโกฟิล์ม ซึ่งนอกเหนือจะรองรับภาพยนตร์ที่เกิดจากแนวคิดทำตามใจตัวเองแล้ว โกฟิล์มยังมุ่งมั่นให้การสนับสนุน และเปิดโอกาสให้คนที่รักในการทำหนังด้วยกันได้แสดงฝีมืออีกด้วย โดยทิศทางการทำหนังของโกฟิล์มไม่ได้เน้นเรื่องธุรกิจหรือรายได้เป็นหลัก แต่เน้นอยากทำก็ทำ ทำในสิ่งที่ตัวเองเป็น และแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณต้นออกมาให้มากที่สุด ฉะนั้นภาพยนตร์ของโกฟิล์มจึงมีความแตกต่างจากภาพยนตร์ในท้องตลาด เช่นเดียวกับเรื่องล่าสุด Surreal ที่นำเสนอเรื่องที่มีอยู่จริง ซึ่งทุกคนก็รู้ว่ามีเกิดขึ้นในสังคม แต่ทว่าคนส่วนใหญ่กลับคิดว่าเป็นเหตุที่เหนือจริง ครั้งนี้จะเป็นการท้าทายความสามารถอีกครั้งของผู้กำกับไฟแรงคนนี้ ที่นำเอาธรรมชาติของมนุษย์มากระเทาะเปลือก ให้เห็นถึงเนื้อจริงภายใน โดยสื่อสารผ่านภาพยนตร์ขนาด 3 ตอน ซึ่งเนื้อหาจะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหน และภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นพันต่างจากภาพยนตร์เรื่องอื่นอย่างไร พบความจริงและคำตอบได้ในรายการ Celebrity Wanted ค่ำคืนนี้ค่ะ
อ้าวต้อนรับคุณต้นนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
คุณต้น
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ก้องสวัสดีครับครับครับ
เนี่ย กระทันหันเหลือเกินนะคะ คุณต้นนะคะนี่คือผู้บริหารนะคะ
ครับ
MD ของถั่วโกแก่
โกแก่ครับผม
บอกก่อนว่าฉันชอบผลิตภัณฑ์ของคุณมาก
โอ้ดีนะครับ
โอ้อร่อยมากทุกเม็ด
ครับซื้อทานได้เยอะดีฮะ
นะ ดีค่ะ ชอบเลยอ่ะก่อนจะคุยเรื่องหนัง Surreal นะ
ครับ ครับ
ซึ่งในภาพยนตร์เรื่อง Surreal เนี่ยคุณต้นเป็นทั้งผู้กำกับ เขียนบท
ครับ ครับ
นะคะ ลงทุนเอง
ครับ
ทุกอย่างเองแต่ก่อนคุยเนี่ยมาคุยเรื่องชีวิตส่วนตัวของคุณต้นดีกว่า
อ่าได้ฮะ
ที่สืบทอดกิจการโกแก่มานะคะตั้งแรกโอ้โหตั้งแต่แรกเลยเห็นบอกตอนแรกเนี่ย คุณต้นเนี่ยไม่อยากทำงานที่บ้านเลย
มันก็ไม่เชิงอย่างนั้นนะครับเพราะจริงๆแล้วต้องบอกกันว่าธุรกิจถั่วโกแก่นี่เราก็โตมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะคือเรียกว่า5
ฮะ ค่ะ
ขวบนี่ก็คุณพ่อเริ่มทำตัวโกแก่ขึ้นมาละเราก็โตมาด้วยกันมาละเพียงแต่ว่าพอมาช่วงสมัยมัธยมปลายเนี่ยตัวเองเป็นคนชอบศิลปะ
อืม ครับ อืม
อืม
ก็เลยเคยมีอยู่อารมณ์หนึ่งเหมือนกับไปเรียนอาร์ตดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเบื่อเบื่อ
ครับ
อืม
อยู่พักหนึ่งแต่ก็คิดว่ามัน
อ่า
ทัวร์เนี่ยมันแน่นอนมันชัวร์ดี
มันต้องอยู่กับเราอยู่แล้ว
มันได้ตังค์ดีนะเงินดีเป็นศิลปินไส้แห้งแน่
ครับผม
อ่า
นะเลย
อืม
มาทำธุรกิจที่บ้านดีกว่าครับ
อ่ะ
ครับแหมก็เป็นศิลปินโอกาสที่จะดังก็ยากด้วยนะครับครับผม
โอ้
<laughs> ฮะ
แล้วตอนนี้เนี่ยเพราะได้เหตุนี้หรือเปล่าครับคนถึงมองคุณต้นว่าเป็นคนที่มีความคิดแบบขบถคิดไม่เหมือนใครคิดแตกต่าง
อืม
คือไอ้เรื่องขบถนี่ที่สื่อออกไปเนี่ยพยายามจะคงจะเป็นเรื่องหนังซะมากกว่านะฮะดังนั้นคือว่าลักษณะว่าบางทีหนังเราที่ออกไปเนี่ยเราพยายามจะสื่อความเป็นตัวเราออกไปซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบ
อืม ครับ ครับผม อืม
เรียกว่าเป็นหนังตาม
ครับ
ที่มันเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือมองต่างมุม
อืม
เป็นอย่างนี้
บ้างนิดหน่อยครับผม
มุมที่มันแบบอาจจะเปิดเผยถึงนัยยะของสังคมสิ่งที่เราคิดก็ ออกไปทางหนังจะเป็นอย่างนี้ซะ
ครับ
อืม
มากกว่าครับ
อืม
เอออีกแบบหนึ่งไงมองอีกแบบอีกมุมมอง
อีก
ใช่ครับ
หนึ่งไง
มุมหนึ่งครับครับ
ก็เป็นการนำเสนออีกแง่มุม
ก็แน่นอนเพราะตอนจบม.6 คุณต้นเอนทรานซ์เลยไหมฮะ
ตอนม.6 นี่จริงๆแล้วตัวเองตอนนั้นก็ โตมาในยุคที่แบบสมัยนั้นยังเป็นมหาวิทยาลัยดังๆเยอะอยู่
ครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็คิดว่าเอ๊ะทำไมมันต้องไปจบกันที่
ใช่อ่ะ
entrance ทุกคนอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ทำไมต้องไปแข่งแย่งกันอะไรเงี้ย
เออ
นะถ้าเราไปเรียนต่างประเทศคือก่อนหน้านี้พอดีได้เรียนซัมเมอร์
ครับ
ครับ
มาก่อนนะฮะไปเรียนซัมเมอร์อังกฤษมาก่อนแล้วก็ชอบ
อ่ะ อ่ะ
รู้สึกเอ๊ะอากาศก็หนาวๆดีนะ
ดีมีความสุข
ครับเงินเขาก็ส่งมาให้ใช้
ฮะ
ทำไมต้องไป อะไรเครียดๆ
เอนทรานซ์ที่มันเหนื่อยแดง
อะไรอย่างเงี้ยให้มันเหนื่อยๆทำไมก็ไปเรียนอังกฤษดีกว่าก็คิดอย่างนั้น
แล้วตอนนั้นก็คือไม่ได้เอนทรานซ์
ไม่ได้ entrance
ก็ไปใช้ชีวิตที่อังกฤษ
ครับ
ตอนนั้นเข้าเรียนต่อที่อังกฤษไหมฮะ
ตอนนั้นก็ไปถึงปุ๊บก็ต้องไปเรียนพวกคอร์สแบบเขาเรียกอะไรฮะเหมือนกับพวก
อ๋อ
pre ที่จะเข้า
ปรับพื้นฐานก่อนครับ
อยู่ก่อนพื้นฐานก่อนครับครับ
ครับผม
เห็นบอกมีการไปเดินทางเที่ยวทุกรอบๆโลกด้วยใช่ไหมฮะ
คือตอนนั้นผมเรียนจบประมาณสักคือเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนต้องบอกก่อนนะ
โอ้
พี่ก้องนะคือ
อืม
แต่ชอบเหมือนกันนะจับมือเลยฮะไม่ชอบเรียนเหมือน
ไม่
<laughs>
กัน
คือรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพอมันเรียนทุกคนจะพูดแต่ว่าต้องเรียนโทคือ
ครับ
เออ
รุ่นผมเนี่ยจะเกณฑ์ลักษณะว่าตรีไม่พอละต้องไปโท
ต้องโทร
โทคนนี้เขาก็จะมัวมองแต่ว่าเอ้ยต้องมหาวิทยาลัยดังๆนะเราก็คิดว่าเอ้ยเอาสิ่งที่เราชอบดีกว่าให้มัน
อืม
ครับ
จบมาอย่างนั้นแหละ นะให้มันมีปริญญากลับมาก็คงจะโอเคก็เลยเลือกมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างจะเรียกว่ามาตรฐานนิดนึง
เออ อืม ง่ายๆ เออเออเออ
ครับผม
ก็ไม่ได้เรียนยากนะฮะ
เออ
มันก็มาตรฐานนิดนึงแล้วก็คิดว่าแบบเราเอาเรื่องประสบการณ์ชีวิตดีกว่า
อื
ครับ
เลยมองในมุมอย่างนั้น
มก็เลยเดิน
ก็คือ
ครับครับ
ทางไปทั่ว
เรา
เลยเดินทาง
โลก
ก็ไม่จำกัดว่าห้องเรียนจะต้องเป็นที่เดียวที่
ไปทั่วโลก
เออ
ศึกษานะครับก็ออกไปศึกษานอกห้องเรียนบ้าง
ครับครับครับ ใช่อย่างนั้นผมคิดว่าอย่างนั้นดีกว่าครับ
ครับผมแต่ว่าเห็นคุณต้นเนี่ยแมนๆแบบนี้เนี่ยได้ยินมาว่าตอนที่ไปอยู่อังกฤษแรกๆ4-5 เดือนแรกนี่ร้องไห้ทุกคืนจริงไหมครับ
มันก็ผมว่าเด็กทุกคนก็คงจะเป็นนะครับเพราะตอนนั้นเด็กตอนเราไปก็เป็นซัมเมอร์
ครับ
อ่า
สั้นๆนะฮะก็สนุกสนานดีเลยจริงๆตอนนั้นก็รู้สึกว่ายังหาพวกเพื่อนๆเรียกว่า
ยังเหงาอยู่
ยังพูดอังกฤษไม่ค่อยเป็นนะตอนนั้นก็ยัง
ครับ
อืม
แบบอยู่อัสสัมชัญใช่ไหมฮะจบมาปุ๊บยังพูดอังกฤษไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็ยังแบบว่าจะคบฝรั่งก็
อ่า
ยังไม่ค่อยพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
พูดไม่รู้อาจจะไม่ค่อยสนิทกันเออ
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีความลำบากเรื่องภาษา
เออ
ด้วยก็ต้องใช้เวลานิดนึง
อ่า
จริงครับไปแรกๆจะไม่ค่อยกล้าพูดไง
เออ
ครับ
กลัวเขาจะแบบฟังเราไม่รู้
อาย
ก็พูดผิดไม่รู้
เรื่อง
กลัวผิดถูก
เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็สักพัก
ใช่
อย่าบอกคุณต้นเนี่ยเขาบอกคนที่ทำให้คุณต้นเนี่ยเปลี่ยนมุมมองให้กล้าออกเดินทาง
ครับ
กล้าที่จะพูดคุยอะไรเนี่ยคือแฟน
ครับ
คนแรก
มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะจริงๆแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นก็ได้ก็คือจริงๆแล้วแฟนคนแรกนี่
ใช่ไหมคะ เออ
พูดไงดีฮะคือเป็นคนญี่ปุ่น
อ๋อเห
ชอบ
อืม
รอ
ชอบของนอกนะ คือ
<laughs>
นะก็คือว่าชอบคนต่างชาติอะนะฮะคราวนี้เสร็จปุ๊บ
ฮะ
ครับ
เขาก็คือญี่ปุ่นเขาก็จะมีแบบพวกอะไรศิลปะพวก art เนี่ยเขาจะ
ครับผม
อืม
คลุกคลีอะไรกับตัวเขาอยู่แล้วเขาก็บางทีก็พาเราไป
อ่า
museum อะไรก็เพิ่งรู้จักศิลปะเริ่ม
อ๋อก็ได้ดูว่าเออ ได้เห็นศิลปะ museum ไปเพราะคนญี่ปุ่นชอบเดินดูศิลปะ
อะไรอย่างเงี้ยใหม่ๆครับครับ
ครับ
แล้วน่ารักเนาะ
ครับเขา
ใช่
ก็จะ
ชอบ
อย่างเงี้ยนะเออ
มัน กิกุกิกุอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะชอบเรื่องของพวกเทรนด์ด้วยนะพวกแฟชั่นอะไรเงี้ยตลอด
ใช
แฟชั่นเขาก็ชอบอ่ย่างนี้
เวลาครับผม
ครับ
เออ
เราก็เลยคุกคีอะไรก็ไปเจอเห็นรู้สึกเออมันก็เริ่มอินเข้าไปในตัวเรา
เออ อ๋อเขา
ครับ
ครับ
คุณเขาเป็นญี่ปุ่นคนเป็นคนไทย
ครับแต่ไปเที่ยว museum ที่อังกฤษอย่างเงี้ยสมมตินะฮะ
ครับ ไปเจอกัน
อืม
ตัวอย่าง
ที่อังกฤษไง
เจอที่อังกฤษครับ
แล้วภาษาอังกฤษเขาดีไหมคะคนญี่ปุ่น
ก็ มันก็เริ่มกันหมดทั้งสองคน
เออก็ดีเนาะก็คุยกันได้
นะฮะก็ดี
ด้วยความที่เป็นคนเอเชียด้วยกันไงเข้ากันได้
ใหม่ๆครับ
เออ
ดีเวลาอยู่เมืองฝรั่ง
ครับครับ พอมันหัดพอมีแฟนปุ๊บมีเพื่อนแฟนญี่ปุ่นใช่ไหมฮะก็เริ่มพูดภาษาอังกฤษมากขึ้นคราวนี้ก็เริ่มอะไรอะใช้ภาษาอังกฤษเป็นประจำละ
เออ เออก็เลย
คิดเป็นภาษาอังกฤษนะต้องว่าอย่างนั้นครับ
อืม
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 นี่นะครับถ้าไปเรียนเมืองนอกสมัยใหม่นี่ก็ต้องไปหาแฟนญี่ปุ่น
ก็
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่ต้องเป็นชาติไหนก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs>
ครับผมเห็นว่าเคยมีแฟนมาก่อนเนี่ยแต่ว่าเพราะว่าอะไรครับคุณต้นถึงไม่เชื่อว่า
ครับครับ
ไม่เชื่อในเรื่องของรักแท้ เนี่ย
อ๋อมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกฮะคือจริงๆแล้วคือบางทีเรามองสังคมบางทีมันก็แปลกๆไม่ได้บอกว่ารักแท้รักแท้มีจริงอะนะฮะ
ครับ อันนี้ตามสคริปต์นะผมก็ไม่ได้ไปกล่าวหานะครับ
เออ
แต่ว่ารักแท้เนี่ยผมหมายถึงว่าบางทีมันรู้สึกว่าบางทีแบบเราไปงานแต่งงานเรามองแล้วมันแบบรู้สึกว่าขัดๆนิดนึงทำไม
ครับผม
เออ
ไม่ไปงานแต่งงานทำไมต้องแบบ
มันหวานไปใช่ไหมหวานเจ้ยแจ้วไปหน่อย
จัด มัน แล้วบางทีแบบ makeup เยอะๆแล้วไปหอมรู้สึกมันมีแต่แป้งๆแล้ว
อืม
ไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องจริง
ถ่ายรูป ครับถ่ายรูปแต่งงานอะไรมาทำท่าอะไรแบบ
ครับผม
ๆเออ
คุกเข่าอะไรให้ดอกไม้เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่อยากทำอ่ะ
ครับ แล้วนี่คือ
อืม
รู้สึกว่าเออ
สาเหตุที่ยังโสดอยู่หรือเปล่าครับ
ก็ผมคิดว่าชีวิตคนเรามันไม่จำเป็นต้องจบที่การแต่งงานนะคนเรารักกันก็ผมคิดว่าคบกันไปก็
เออ
งานมันเป็นแค่พิธีเป็นอาจจะเป็นวิธีที่บอกให้คนอื่นรู้ว่าแต่งงานกันแล้วเท่านั้นเอง
ครับ
เออ
ตัวเองเป็นคนคิดอย่างนั้นนะไม่ได้คิดอะไรว่า
อืม
จริงๆคือขอให้เรารักกันแหละ
ครับมันไม่จำเป็นต้องมีงาน
ครับ
เชื่อใจซึ่งกันและกันแหละ
ก็ได้เออครับครับ
ครับผม
มีความสุขซึ่งกันและกันแหละก็โอเค
ครับครับโอเคแล้ว
แล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ถามเหรอเมื่อไหร่คุณจะแต่งงาน
จริงๆผมเนี่ยโดนหนักนะเพราะว่าจริงๆแล้วลูกคนโตคนโตก็จะเยอะหน่อย
เพราะคุณลูกคนโตนะ เออ
นะครับแต่ก็ มันก็มาถึงตรงนี้แล้วนะ
แล้วบอกเขาไหมคะ
ก็คงวันนี้ก็คงจะรู้แล้วมั้งฮะออกทีวีก็หรืออะไรก็พูดก็คงจะเขาพอจะเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
เข้าใจแล้ว อ๋อเอ๊ะแล้วโทษนะที่เหลือคุณพี่คนโตแล้วน้องอีกกี่คนนะ
เออผมมีทั้งหมดสี่คนครับพี่
น้อง
อืม
คนโตแล้วก็มีผู้ชายสามผู้หญิงคนสุดท้องนะครับ
แล้วอีกสองคนแต่งกันยังฮะ
ทั้งคนทุกคนแต่งหมดละที่บ้านมีผมคนเดียว
หมดเลยเหรอคะแล้วคุณเลยเหรอ
ครับครับ
ทุกคนแต่งหมดแล้วเหรอครับ
ทุกคนแต่งหมดแล้ว
โอ
อืม
ครับแต่งหมดแล้วก็มี
้
ครับผม
ลูกหมดแล้ว
โอ้มีละ
อ๋อ
คุณพ่อก็มีหลานคุณพ่อไม่มีหลานครบหมดแล้ว
มีลูกหมด ครบละครบละครับ
ก็หมด
อืม
ครับครับ
ห่วงแล้ว
ก็ไม่เร่งคุณแล้วล่ะตอนเนี้ย
ก็ไม่ต้องไม่กดดันเรา
ครับผม
ไม่กดดันแล้ว
เท่าไหร่ ครับครับ
ครับผมพูดถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยคุณต้นเคยโกหกคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ขอเงินเพื่อจะเอาไปจ่ายค่าเราเรียนแต่เอาไปเที่ยวรอบโลก
อ๋อนั่นมันตอนจบตอน
จริงไหมครับ ตอนจบ
นั้นแบบคือคุณพ่อนี่บอกจริงว่าตั้งแต่ตอนนั้นเรียนเด็กๆเลยนะฮะ
ครับ
แกก็พยายามจะแบบว่าเฮ้ยรีบกลับมาทำช่วยธุรกิจที่บ้านอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
ฮะ
แม่งกลับมาแล้วเสร็จเลยคราวนี้นะแทนที่จะได้เที่ยวได้อะไรใช่ไหมฮะ
เหมือนอืม
ก็ คราวนี้ก็เลยคิดว่าแบบพอเราจบก็รีบๆเรียนนะเพราะว่าไม่ชอบเรียน
ครับ
เออ
ก็พวก summer อะไรเขามี summer ต่างประเทศเราก็ไม่กลับนะ
อ่ะ อ่ะ
ก็เรียนให้มันจบๆไป
เรียนไปเรื่อยๆอ่า
ก็22ก็จบแล้วฮะ จบไว
เร็วนะคะ
เร็วๆแต่ว่าก็เห็นเพื่อนๆเขาจบ24กัน
อืม อ๋อ
อีก 2ปีก็เลยเอาเงินค่าเราเรียนอะ
ครับ
ไปเที่ยวดีกว่า
อืม
ไปเที่ยวซะอะไรอย่างเงี้ย
คือจบแล้วจบแล้วแต่บอกยังไม่จบ
เออคุณต้นไปมากี่ประเทศ
ครับครับอะไรเงี้ย โอ้โหสมัยเรียนนั่นก็เยอะแต่ว่าสมัยเรียนนั่นก็คือมันก็เงินก็เยอะนะ
เออ
ครับ
แต่ว่าก็เป็นคนที่ไม่ได้ใช้เงินแบบว่าฟุ่มเฟือยก็รู้สึกว่าเอ้ย
อ่า
ก็ต้องมีเก็บแบบเกรงใจคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันนะส่ง
ครับ
อืมอืมอืม
เงินมาประจำ เราก็ไม่ได้แบบว่าโรงแรมแบบ5 ดาวอะ
เออ
ไปเที่ยวก็แบบอาจจะเป็นแบบกึ่ง backpack
นี่โอ้มีความสุขนะงั้นน่ะ
อืม
มีความสุขนะ backpack แล้วก็อะไรอะไปแบบเหมือนกับอะไรง่ายๆขึ้นรถ
อืม อืมสบายสบายไปกันเอง
ประจำทางอะไรกันเอง
เหมือนแบบว่าแค่แบกกระเป๋าใบหนึ่งแล้วก็เดินทาง
เดินทาง
อืม
นะแต่ก็ไม่ได้ backpack ซะทีเดียวนะ
และทริปไหนที่คุณต้นประทับใจที่สุดที่ไปมา
โอ้โหมันก็หลายทริปแต่คงจะเป็นทริปถ้าจะให้เลือกนะ
ครับ
คงจะเป็นถ้าเป็นสมัยเด็กๆนะฮะสมัยเรียนก็คงจะเป็นที่ทิเบต
โอ้โห
อืม
ตอนนั้นมันลำบากจริง
ไม่ได้ขึ้นง่ายนะ
นี่มันไกลจากลอนดอนด้วยนะครับ
ๆมันไกลไม่ตอนนั้นอุ้ยตอนนั้น
ไกลจากอังกฤษด้วยนะ
แล้ว
สนุกเพราะว่า
แล้วคุณพ่อไม่ถามเหรอในโรงเรียนอยู่อังลอนดอนแล้วอยู่ไปโผล่ทิเบต
อุ้ยตอนนั้นผมบินจากอังกฤษนะมาที่กรุงเทพ
ครับ
เออ
แล้วมาขอวีซ่า มาขอวีซ่าสถานทูตเนปาล
แล้วพ่อรู้ไหม คุณพ่อรู้ไหม
ถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าไม่รู้แน่ๆเลย <laughs> นั่นไง
ไม่รู้ แต่เราไปอยู่บ้านเพื่อนไปพักโรงแรมในกรุงเทพโทรศัพท์มาก็ต้องทำเป็นเหมือนกับ
คุณก็เก่งเนาะ
ครับ
อยู่ต่างประเทศอะ
อืม
ทำเป็นแบบ
มีมือถือยังตอนนั้นมีแล้ว
ขึ้นมีตอนนั้นมีเอ๊ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะยังไม่มีมั้งตอนนั้น
ครับ
ยุค90นะ
คุณเก่งเนาะ
ก็ทำเป็นอยู่ต่างประเทศ
อ๋อ คุณก็บินจากลอนดอน
ครับ
มากรุงเทพ
มากรุงเทพมาขอวีซ่า
มาวีซ่าจากคุณนอนโรงแรม
มาโรงแรม
นอนบ้านเพื่อน
แล้วก็ทำเป็นว่าอยู่อังกฤษนะ
แล้วแล้วก็โทรมาพ่อตอนนี้ผมอยู่ที่อังกฤษตอนนี้
แต่ผมเนียนนะ
ครับ
ทำได้เนียนเหมือนกัน
คุณเก่งเนอะ
แล้วทุกวันนี้คุณพ่อคุณแม่ทราบหรือยังครับ
ก็นี่เล่าเนี่ยออกรายการเงี้ยคงทราบแล้ว
ครับผมคงทราบแล้วนะครับ
คงรู้แล้วล่ะ
นะฮะก็ไปเยอะ
อืม
ก็มาขอวีซ่าไปเนปาลแล้วก็บินต่อไปทิเบตอะไรเงี้ย
ครับ
เออมันประทับใจตรงไหน
คือทั้งสองทั้งทริปเนี่ยเนปาลกับทิเบตนี่มันรู้สึกว่ามัน เราเห็นชีวิตคนนะเพราะว่า
อืม
ครับ
ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่า เราไม่ได้โตมากับสังคมแบบนี้ใช่ไหมฮะก็เห็นพวกชาวบ้านอะไรรู้สึกว่ามันเป็น
อืมฮะ
heaven มันคือสวรรค์บนดินนะ
เรียบง่ายนะครับ
เรียบง่ายแล้วเขาก็
อืม
friendly ดีอ่ะคนเขา
ฮะ
ครับ
ก็รู้สึก
เนปาลน่ะสวยนะ
อะไรเขา nice
อืม
ก็เป็นเมืองที่เป็นเมืองพวก
เนปาลครับครับ
museum เขาก็สวย
ครับครับเขาสวย
แต่ทิเบตไม่เคยเขาบอกต้องสุขภาพแข็งแรงใช่ไหมต้นใช่ไหม
ครับครับ โอ้ครับ
ใช่เพราะอากาศ
เพราะมันขึ้น
ตอนนั้น
น้อยอะออกซิเจนน้อย
ไปสูงมากใช่ไหมฮะ
ครับลงเครื่องตอนนั้นก็เดินโอ้โหเดินแล้วก็
แล้วเขาก็เดินกันอย่างเดียวเลยนะครับ
หอบเหนื่อย ครับต้องพักอยู่ประมาณวันสองวันเหมือนกันนะเหนื่อย
ดูเหมือนว่า จะลำบากนะแต่เขาอารมณ์ดีกันจังเลยข้างบนนั้นครับผม
ครับครับ
อืม
นะอะไรอย่างเงี้ย
อากาศดี
อ่ะ รู้แล้วทริปทิเบตนะคุณแตง
ใช่ไปด้วยกันนะ
เอาไปด้วยกัน
โอเค
ทิเบตครับ
ครับผมแล้วเห็นว่าชอบไปโน่นไปนี่และทุกวันนี้ก็ยังเดินทางรอบโลกอยู่
ก็จะสักษณะเดือนเดือนหนึ่งจะครั้งหนึ่งอะฮะจะไปแบบ
ครับผม
อืม
เรียกว่าอะไรไปทำธุรกิจคือวันนี้เรามีส่งออกโกแก่นะฮะก็ไปเยอะครับครับ
ครับ ครับผม แล้วก็ยังมีจุดเป้าหมายเป็น destination ในฝันเลยนะครับก็คือดัลลัสกับวอชิงตันดีซีเพราะอะไรครับถึงอยากไปที่นั่น
คือจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคือจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนที่ชอบเดินทางไปเรื่อยๆก็จะมีแบบ list อยากจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าอาจจะเป็นสักสิ้นปีอาจจะไปสองเมืองนี้อะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ครับ ไปวอชิงตันก็ต้องไปดูพิพิธภัณฑ์เนาะ
อืม
พิพิธภัณฑ์ไปอะไรอย่างเงี้ยฮะไปดูพวกนี้
ครับผมสมิธโซเนียน
แล้วตอนนี้นี่ไปมาไปที่ไหนยังไม่ไปไหมฮะ
โอ้เยอะฮะ
เยอะอะ
บางที่บางที่ไปก็จะปิดก็มีก็ยังแบบยังเป็น
อืม
list ที่ยังค้างๆคาๆกันอยู่
นี่แสดงว่าจด list ไว้ว่าจะไปไหนบ้าง
มียังแบบบางทีแบบเด็กๆเราพลาดไปก็มีเขียนเอาไว้เหมือนกันครับครับ
list อะ โอ้โหดีนะแสดงว่าใช้ชีวิตอย่างนี้ก็ว่าประสบการณ์ดี
อืม
ชอบชอบชอบเดินทาง
มันเห็นชีวิตหมดนะคุณต้นไม่ใช่ว่าอยู่เฉพาะทำงานนะ
ครับครับ ครับ
ครับ
เราต้องอิสระด้วยตรงนั้นนะเนาะ
ผมว่าการเดินทางมันสอนเรานะนะฮะมันเราไปเห็นอะไรใหม่ๆ
ใช่ครับ ได้เห็นโลกนะครับผม
ครับครับ
แล้วก็ยังเที่ยวแบบลุยๆเหมือนตอนสมัยเด็กๆไหมครับหรือว่าตอนนี้ก็สบายขึ้นแล้ว
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วนี่มันต้องห้าดาวแล้วเดี๋ยวนี้ มันติดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> แพ็กไม่ไหว
ครับผม
นั่งชั้นธุรกิจแล้วเดี๋ยวนี้นะมันพอมันเริ่มสบายมันก็ติด
<laughs>
ครับ
อะติดเป็นนิสัย
เมื่อก่อนยังประหยัด
ยัง eco ได้
นั่งเป็นปลาทูปลาทู
เราไหวอยู่
ปลา
ครับ
เดี๋ยวนี้พอมันชินความสบายมันก็เลิกไม่ได้นะ
ทูคอหักอยู่ ต้องดีหน่อย
ติดแล้ว
อืม
นะเห็น
ครับ
ครับผม
บอกมาถึงเรื่องหนังบ้างเห็นบอกว่าความชอบหนังเนี่ยจริงๆแล้ว
ครับครับ
คนที่จุดประกายให้คุณต้นก็คือคุณพ่อ จริงหรือเปล่า
คือจริงๆแล้วตอนเด็กๆเราก็คิดว่าเราดูหนังเองนะ
ฮะ
คราวนี้มันก็มีเรียกว่าไปบางทีแบบทางพวกสื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็จะถามเราก็รู้สึกว่าเด็กๆเนี่ยคุณพ่อเป็นคนพา เราไปดูหนังซะมากกว่าก็เลยคิดว่า
อืม
ก็ไม่ได้คิดถึงคุณพ่อแหละครับที่พาเราไปดูหนังจะเป็นอย่างนั้น
จำได้ไหมครับหนังเรื่องแรกเรื่องอะไรคะ
โอ้โหเด็กๆนะตอนนั้นก็ดูหลายเรื่องเนาะ
หนังที่ประทับใจเด็กๆโอ้
พวกแบบอะไรอุลตร้าแมนไอ้มดแดงอะไรพวกเนี้ยคุณพ่อพาไปดู
ค่ะ
นะก็รู้สึกว่าเออเขาก็ชอบพวกนี้ด้วยครับ
ครับผม แล้ว
เออ
ก่อนที่จะตัดสินใจเปิดค่ายหนังเนี่ยครับและทำหนังจริงจังขนาดนี้อะไรเป็นแรงบันดาลใจครับผม ที่ทำให้เปลี่ยนมาทำตรงนี้
จริงๆแล้วตัวเองก็ทำตามฝันมากกว่านะครับทำตามสิ่งที่ตัวเองรักอะไรเงี้ยก็เริ่มต้นจากงานอดิเรกก่อนนะฮะไอ้ค่ายโกฟิล์มเนี่ย
ครับ ครับผม ครับ
ก็ทำแบบวันเสาร์เรามาถ่ายหนังถ่ายไปถ่ายมาก็
อืม
เริ่มติด
อืม
คุณแบ่งเวลาไงคุณต้นเพราะบริหารธุรกิจเป็นพันล้านเนี่ยกับทำธุรกิจบันเทิงคุณแบ่งเวลายังไงฮะ
โอ้โหแรกๆก็ไม่ค่อยได้แบ่งหรอกฮะก็โกหกคุณพ่อเหมือนกันว่าไปประชุมไปสัมมนา
<laughs> คุณอำเก่งนะ
ก็มีอยู่คนเดียวแหละผมคิดว่าใส่สูทผูกไทไปถ่ายหนังอะบางทีบอกไปสัมมนาก็เอาไป
ครับ อืม
ไปถ่ายหนัง
ถ่ายหนัง ไปถ่ายหนัง
เห็นบอกว่าเคยหนีงานน่ะไปกำกับหนังด้วยใช่ไหมคะ
อืม
หนีจนบางทีก็รู้สึกว่าเออแบบไม่บอกเขาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไปเหมือนกันบางทีก็ไป
อ่ะแล้วเลขารับนัดรู้ไหมว่าคุณไปอยู่กองหนังเนี่ย
ลูกน้องเขาก็รู้ลูกน้องเดี๋ยวนี้เขาก็รู้แล้ว
ใช่ไหมว่าอยู่กองหนัง
นะฮะนะฮะเดี๋ยวนี้มันก็ชัดเจนพอเรามีผลงานรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มรับได้แล้ว
อืม อืม
อย่างนี้แสดงว่าต้องชอบบทบาทการเป็นผู้กำกับมากกว่าการเป็นนักบริหารเป็นนักธุรกิจ
ก็รู้สึกว่า โอ้ยผมว่ามันก็ไม่นะธุรกิจของโกแก่นี่ผมว่าสนุกนะก็สนุกเหมือนกันทั้งสองอย่างก็สนุกทั้งคู่
ครับ อืม ครับ
มันคนละแบบไง
ชอบทั้งคู่ ครับครับ
อาจจะอยู่ตัวแล้วช่วงนี้นะ
อืมคนละแบบคือ
ครับชอบทั้งคู่
ครับผม
บริหารธุรกิจก็อีกแบบหนึ่ง
ครับ
ครับ
พอทำหนังก็ได้ entertain อีกแบบหนึ่ง
ครับครับ
อืม
คนละแบบไง
ชอบทั้งสองอย่าง
ครับผม
สองแบบเลยเดี๋ยว
ครับครับ
เอาละครับ
ช่วงหน้าค่ะ คุณแตง
ครับผม
เราจะขออนุญาตให้คุณต้นน่ะเชิญนางเอกหนึ่งในหนังสามเรื่อง
มีนางเอกมาด้วยเหรอครับวันนี้
ที่เป็นเรื่องสั้นๆสามเรื่อง
ครับครับ
ครับผม
มาคุยกันใช่ไหมคุณต้น
ครับครับครับ
นะคะช่วงหน้าครับพบกับหนึ่งในสามนางเอกที่จะมาคุยกับเราด้วยนะครับ
ครับ
พักสักครู่นะครับ
ครับ